Lexus NX 300S นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะเหลือแค่บริเวณตรงนี้ นะครับ ชุดจะซีซ่อนอยู่ใต้ตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ มีตามเกลียวด้านล่างกัน ball mount คอนนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหมุน โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Lexus NX 300h นะครับ โอเค ขอบคุณครับ